โย ยศวดีไปไม่ถึงฝัน เจออาถรรพ์รักเจ็ดปี เลิกแล้วดร.หนึ่ง ได้เจอตัวดาราและนางแบบสาวอย่างโย ยศวดี หัสดีวิจิตรครับ นางแบบชื่อดังครับมาร่วมงานหลังเสร็จงานครับได้ให้สื่อมวลชนสัมภาษณ์ถึงเรื่องช่วงนี้ครับที่โหมออกกำลังกาย จนทำให้ต้องยุติความสัมพันธ์กับดร.หนึ่ง ผู้สื่อข่าวครับถามโย ยศวดีว่าเรื่องความรักล่ะเป็นยังไงบ้าง โยบอกว่าจริงๆตอนนี้มีโอกาสได้พูดก็คงต้องพูดแล้วคงรั้งต่อไปไม่ได้จริงๆเราเลิกกันมาเดือนนิดๆแล้วค่ะเราลดสถานะลงแต่ไม่อยากใช้คำว่าเป็นเพื่อนกันเพราะเราคบกันมาเจ็ดปีความรู้สึกเราคือเป็นมากกว่าเพื่อนเยอะเราเป็นเหมือนคู่คิดที่คอยช่วยเหลือกันและกันแต่ตอนนี้มันถึงจุดที่ว่าคงมาถึงทางตันและเราก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงต่อไป เขาเห็นตารางแข่งของโยทั้งปีมันเป็นปัญหาชีวิตคู่ของเรามากๆผู้สื่อข่าวครับถามต่อเลยครับว่าปัญหาหลักๆที่ทำให้ความสัมพันธ์ต้องจบลง โยบอกว่าหลังๆโยมาเล่นกีฬาโยว่าไลฟ์สไตล์เราต่างกันตัวคุณหนึ่งเองเขาก็ทำงาน full time ตลอดไม่สามารถเดินทางไปไหนกับเราได้เลยช่วงที่เขาหยุดเราก็แข่งเลยจูนกันไม่ได้เลย ใครเป็นคนคุยเรื่องการยุติสัมพันธ์ครั้งนี้ โยบอกว่าจริงๆนัดกันมาคุยหลังจากไม่ได้คุยกันเลยหลายอาทิตย์เลยตัดสินใจว่าลองไปทานข้าวและคุยกันดีกว่าว่าเราจะเป็นยังไงก็เป็นการคุยที่ดีมากนะไม่คิดว่าเราจะเป็นคนเอ่ยปากว่าเราอยากเป็นคนไปเพราะจริงๆเราเป็นคนให้โอกาสเขาเสมอแต่ครั้งนี้เราไม่อยากปิดโอกาสเขาอยากให้เขาเจอคนที่ดูแลเขาได้มากกว่านี้ เสียดายไหมเวลาเจ็ดปีที่คบกันมา โยบอกว่าเราเสียดายมากกว่าถ้าเราอยู่ด้วยกันไปแล้วมันไม่มีความสุขผู้สื่อข่าวครับถามต่อเลยครับว่าเหมือนเขาพยายามปรับมาเล่นกีฬาให้เหมือนเรา โยบอกว่าไม่อยากทรมานซึ่งกันและกันเอาแบบนี้ดีกว่า เจ็ดปีเหมือนเป็นเลขอาถรรพ์โยเธอหัวเราะครับเธอบอกต่อว่าไม่เคยคิดว่าจะเป็นอาถรรพ์สำหรับเราพอเจอเข้ากับตัวเองก็รู้สึกว่าพอมาถึงจุดนี้มันทำให้รู้สึกห่อเหี่ยวมันต้องพูดและอัดอั้นในใจมากจนเราคุยแล้วเราสบายใจที่ได้พูดออกไปทั้งหมด จริงๆเราไม่เชื่อเรื่องอาถรรพ์นี้เลยเพราะเราเชื่อเรื่องความรู้สึกของเราสองคนมากกว่าแต่หลังๆตั้งแต่ปลายปีมามันรู้สึกแกว่งๆไม่ค่อยดีพยายามปรับจูนกันหลายครั้งและรู้สึกว่าเรากำลังปิดกั้นตัวเองกันอยู่หรือเปล่าขณะเดียวกันโอกาสจะเจอคนใหม่ๆก็น้อยลงเพราะเราอายุมากขึ้นแต่ไม่ได้บอกนะคะว่าการคบกันมานานแล้วเราต้องรักษา relationship ต่อไปแต่เรามีสิทธิ์จะเลือกอะไรที่มีความสุขก็ขอให้เลือกเถอะผู้สื่อข่าวครับถามว่าจากกันด้วยดี โยบอกว่าจากกันด้วยดีค่ะมันไม่ได้มีสาเหตุที่ต้องมาทะเลาะหรือเกลียดกันเพียงแค่รู้สึกเสียดายวันนี้เราไม่ใช่คู่กันแล้วเท่านั้นเอง ถามว่าถ้ามีโอกาสปรับจูนกันจะกลับมาอีกไหมโยคิดว่าคงไม่ค่ะเรารู้กันแล้วว่าเราต้องการอะไรตัวโยรู้แล้วว่าโยต้องการอะไรค่ะและนี่ก็เป็นบทสัมภาษณ์ของนางแบบชื่อดังอย่างโย ยศวดี หัสดีวิจิตรครับที่ได้มาเปิดใจให้เราได้ฟังกับเรื่องนี้ครับ อีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงนะครับที่คุณจะสามารถติดตามและอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันนะครับอย่าลืมกดติดตาม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยนะครับที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ